Unstoppable.
You have You have
Unstoppable. Our Dragon Lane Tower is under attack.
Enemy has been defeated. Enemy double kill.
Unstoppable. Unstoppable.
Double kill. An ally has been defeated. Dominating.
To myself.
Double has been defeated. Let your team has destroyed a legendary. Legendary.
I am pain incarnate.
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ vatemax Channel กันอีกแล้วนะครับผม วันนี้ก็มาอยู่กับฮีโร่ Maloch นะครับ ในตำแหน่งโรมมิ่งนะครับผม วันนี้ผมก็จะออกเป็นดาบกัน damage นะครับ ก็ต้องสลับใช้กันนิดนึงนะสำหรับตำแหน่งโรมมิ่งเพราะว่าไอเทมมันทับจุดกันนั่นเอง ไอเทม sup กับไอเทมดาบกัน damage ของเรา ก็เนื่องด้วยสายที่ผมออกเนี่ยมันจะเป็นตัว damage ล้วนนะครับ แล้วเวลาเข้าไปรับ damage burst เนี่ยมันจะรับไม่ไหวนั่นเอง โอ้โอเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่แกว่างขนาดนี้เลยเหรอ พี่ ขอโทษสลิมไม่ได้ดู ป่วนจัดเลย สูตรไหนเนี่ยเข้ามาโซโล่เนี่ย ยังวะ ยังอีก ยังไม่เลิกอีก ไอ้สลิมมึงถอยไปดิ โอ้ เชี่ยมึงจะเข้ามาทำไม เดี๋ยวกูรับให้ แขนแหละดูออกเออ ระวังนะ ป่ามันมานะ เมื่อกี้เห็นแวบๆ นั่นไง ฮัลโหล สวัสดีครับ เฮ้ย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  มันเอาเมดกูจริงไง นี่แน่ โรมมิ่ง โรมมิ่ง โรมมิ่งปลอม ปาด หัว เฮ้ยเฮ้ย ใจเย็น ใจเย็น โอ้โห เชี่ยมุมอย่างแคบ โอเค เคลียร์กลางเสร็จแล้วก็เดินไปแก๊งนะฮะ ข้างล่างนี่น่าจะเหงาพอตัวเลยแหละ มันจะโดนไดไหมวันนี้ ไม่เป็นไร เรามาทันนะฮะ นี่ ไปไหนเราตัวเอง เดะ เอาอลิส อลิส ไปไหนครับ น้องอลิส โบ ลอย ไป ตีมังกรกันดีกว่า มันรอเอาอยู่นั่นน่ะ แต่ระยะไม่น่าถึงปะ นี่แน่ เฮ้ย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  ผนิตดีๆเออ แม่งเดินไปหามันเฉยเลย เฮ้ยมาทอสยังไง ไงมาทอส อย่าอย่าอย่าโอ้ โอ้จะริมจะริมกูโดนยับเลย ใจเย็นใจเย็น ไบไปมึงรีบตายดิ เออ อุ้ยอุ้ยแรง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  นี่แน่ จะเอาเหรอ นี่แน่ โลมปลอมก็อย่างเงี้ยแหละทุกคน
Easy.
เทลจะเอาไหมล่ะ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน เพื่อนรีบมาได้ไหมรีบมาได้ไหมกูกันคนเดียวไม่น่า work นะตรงเนี้ย รถมาคันหนึ่งว่ะ ปาดไป อยาอยาอยา ใจเย็นดิเฮีย โซนเป็นซะด้วย อย่าพึ่ง รอ ulti กูแป๊บ ตี creep ไปเพื่อน ยิงป้อมไม่พักเลยเว้ย มาแล้ว บาง นี่แน่ เอาเอาเอาอยากปาเรียบร้อยนะฮะ น่าจะได้ป้อมฟรี อีสปอร์ตจังหวะนี้ base damage มันหนักมากนะทุกคนสำหรับตัว Maloch เนี่ย item ยังไม่มีเยอะมากขนาดนั้นนะครับ แต่มันก็ปาดได้พันแปดแล้วนะ น่าจะดันกลางกันได้นะ รอคีแป๊บหนึ่งนะเพื่อนๆ ยังไงดี เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยออกไปอย่างนั้น มึงจะรอดเหรอเพื่อน เรียบร้อยอ้าวกูกูไม่กูไม่ง่ายกูไม่ง่ายบอกเลยกูไม่ง่ายอือหือ ยังไงไบค์ไบค์ยังไงดี แม่ เรียบร้อย หมดดง พลังแห่งตังนำนะฮะ ไม่ใช่อะไร ดาบแดงมาแล้วนะ จังหวะนี้ เทลนี่ห้าวหาญซะเหลือเกิน ยังไม่ถอยอีก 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 นี่เนี่ย ปราณีต ปราณีตในการปาด สามพัน damage แล้วนะฮะ ดาบแดงชิ้นเดียวเท่านั้น อันนี้ ไม่มีตัวแบบเดินหลงๆมาบ้างเลยเหรอวะ เคลียร์ creep ก่อนก็ได้ เพื่อนน่าจะ fight กันไหวแล้วมั้ง เกมโคตรนำเลย เฮ้ย เทล มาคนเดียวปะเนี่ยเราอะ รอเหยื่อปะวะ เฮ้ย ไอ้มาสองคนว่ะตรงนี้ โบโอ้โอ้โอ้ไม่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  เชียร์เหลี่ยมไม่ดีเท่าไหร่ คือถ้าโดนเลี้ยงระยะไปนี่เล่นยากนะครับสำหรับ Maloch จุดอ่อนเดียวของมันก็คือขาตายเนี่ยแหละ ถ้าปาดไม่ถึงก็เรียบร้อยนะฮะ โอ้โห
Holy Dragon has
ไม่มีคนมาเช็คละ เป็นไรนะ ไปดิครับ ฟิกหลบ นี่แน่ครึ่งหลอด เอาดิ เอาดิ โอ้โห ทันไหมวะเนี่ย กลัวไม่ เรียบร้อย slow stun
An ally has been defeated.
เอาแตก ว่ากูเติมเลือดก่อนดีกว่า
Over yet. The game is not over yet.
เอาเลยเพื่อน
An enemy has been defeated.
เออ มาแล้วนะฮะ ดาบใหม่ของเรานะฮะ ดาบลด damage นั่นเอง ไป เดี๋ยวจะกดใช้ก็ต่อเมื่อ โอ้ shit
An ally has been defeated.
จังหวะใช้ล้างไปแล้วนะครับ เดี๋ยวค่อยสลับ ล้างมันก็จำเป็นอยู่นะ ใน team fight อยู่คนเดียวไหมเนี่ย ไม่น่าใช่ อืม ถ้าเกิดแบบมันไม่ได้ติด slow อะไรอยู่นี่ เล็งยากเหมือนกันนะ โดดออกกันง่ายๆเลย ไหน ขอปาดหน่อย ทีละสามพัน อุ้ยอุ้ยนาทยาแรงแรงอ้าว้าวร้อย เดี๋ยวทำไมตรงนี้มีแต่ทีมมันวะเนี่ย ทีมกูอยู่ไหน ไอเทลที่ชอบ split เหลือเกินนะ แบบโผล่ปั๊บแม่งก็ split ปุ๊บอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวต้องไปกันละ ไม่ค่อยดี กลับแป๊บนึงนะว่าบ้านบึ้ม ถ้าไม่กลับ จริงๆอ่ะ ถ้าเพื่อนแบบลงมาปิดนิดนึงน่าจะได้นะ แต่ไม่เป็นไร เบงเข้าไป โอ้โห ไม่เห็นวิ่งเร็วจังวะ ฮะ เก็บมันหน่อยดิ ขอเคลียร์บ้านก่อน เดี๋ยวบึ้ม ลด late game มันแรงนะครับ สัก wave สอง wave เดี๋ยวค่อยไปรวม fight ให้แวนเคลียร์ก็ได้มั้ง ดาบแดงอันที่สองกำลังจะมาแล้วนะฮะเนี่ย
An ally has been defeated.
ถ้าเราไม่อยู่ใน fight มันไม่ไหวอะตังมันกองอยู่กับเราอะ เราฆ่าเยอะคนเดียวอะ โอ้เยอะเนี่ย ขอทีนึงนี่แน่ อุ้ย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 โดนลุมโดนลุมไม่ดีไม่ดี นี่แน่สี่พันเข้าไปแล้วนะฮะ ตอนนี้
Enemy has been defeated.
นี่ เอาเอาเอามั่วมั่วเรียบร้อย ไปไหนมอทอส ไปไหน ขอจับขอทัช วิวินาตาย่านี่แน่ ฟันธรรมดา ตีธรรมดา ตีธรรมดา ตีทีละพัน ไปไหน โป๊ะโอ้โหว้าว นี่แหละ ตีธรรมดา ตีธรรมดา ตีทีละพัน ปาดทีละสี่พัน ตึงๆแควนกูจะจบแล้วมั้งเนี่ย จริงๆเราเซตเป็นแบบซื้อ item sup สามเหลี่ยมไว้รอก็ได้นะ เอาไว้สลับของใช้ ถ้าเกิดกดปุ๊บ แล้วก็ค่อยสลับอะไรเงี้ย แต่ว่า รู้สึกว่าเกมนี้ใช้แค่ passive อย่างเดียวก็โกงแล้วมั้ง
Destroyed a tower.
Legendary!
ตอนนี้ก็แทบไม่มีใครเอาเราลงแล้วนะ ไม่ใช่อะไรตังเราหมื่นอยู่คนเดียวเนี่ย <laughs> ของนำเฉยๆนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดของตามเนี่ยสลับอย่างที่ผมบอกจะ work กว่านะ อันนี้ก็ใช้เป็นอย่างๆแล้วกัน อันนี้ผมกดทิ้งไปเลยฮิวเนี่ยประมาณเนี้ย ถ้าเรากดซื้อปั๊บมันก็จะสลับเป็นเอดาบนี้ใช่ปะ อันนี้ผมเตรียมนัวแล้ว เรียบร้อย
Has been defeated.
ไป มอทอส สี่พันอ่าต่ำกว่าครึ่งหลอดต่ำกว่าครึ่งหลอด มีไม่ถึงสี่ข้อล่วงครับห้าพัน damage ดาบแดงสองอัน ตึงๆ อุ้ยอุ้ยอุ้ยแรงแรงเราไม่มีกันเวทนะฮะ นี่กดดาบ กดไม่ถูกจังหวะอีกกู ตีแน่อุ้ยเกือบ ต้องกดโดนจังหวะ ต้องกดจังหวะโดน damage นะฮะ เมื่อกี้ไม่ได้กดจังหวะโดน damage รับเต็มเลย มันหาจังหวะกดยากนะฮะ เอาจริงๆ แต่หลักๆ คือจังหวะที่เราไปยืนในกลางวงอ่ะ
An enemy has been defeated.
ก่อนรับ skill อ่ะ ถ้ากดทันมันก็จะเหมือนเป็น Omen ชั่วคราวนะ ก็ช่วยลดจุดอ่อนตรงที่ Maloch สายนี้ไม่ได้ออกของกันสักชิ้นเลยนั่นเอง ก็ช่วยได้เยอะนะ ในจังหวะมั่วๆเนี่ย นี่แน่ไม่ตาย ไม่ตายโว้ย ไม่ตายโว้ย เรียบร้อย จี จี ครับผม ก็ไปเล่นตามกันดูได้นะครับสำหรับไอ้ดาบลด damage เนี้ยก็ถือว่าเข้า comp ของ Maloch ได้ค่อนข้างดีนะครับ แต่ Maloch ก็เล่นไม่ได้ทุกเกมนะครับผมก็ต้องดูว่าฝั่งตรงข้ามมีตัว mobility สูงไหม ถ้าเกิดมีเยอะมากจริงๆเนี่ยก็ไม่ควรหยิบมานะครับ ปาดไม่ถึงก็เรียบร้อยนะครับสำหรับฮีโร่ตัวนี้ โอเคครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ผมด้วยนะครับ อยากสนับสนุนกด donate หรือสมัครรายเดือนกับผมก็ได้นะครับ ตามที่ขึ้นไว้ให้เลยนะ โอเค ว่างๆมาดู stream กันได้นะครับผมประมาณค่ำๆนิดนึงนะ อยู่ที่ช่องนี้แหละ YouTube แล้วเจอกัน
Double kill.